ก่อนที่เราจะ เริ่มนั่งสมาธิก็จะขอทำความเข้าใจ หรือว่าเป็นการทบทวน นิดน้อยๆคือ การทำสมาธิภาวนา ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าไม่ ไม่ใช่ ยา หรือว่าที่ยาที่จะแก้ทุกๆโรคทุกๆปัญหา หรือว่าไม่ใช่แก้วสารพัดนึก สมาธิก็เป็นศูนย์หนึ่งของมรรค เป็นศูนย์หนึ่งของ ระบบการศึกษา หรือระบบการพัฒนาชีวิตของพระพุทธเจ้า เราก็เป็น ส่วนที่ สำคัญมาก หรือว่าเป็นสำคัญยิ่งก็ว่าได้ แต่ว่าจะเป็นการทำสมาธิของเราจะเป็นสมาธิพุทธ ในเมื่อ ตั้งอยู่ใน ระบบของศีลสมาธิปัญญา หมายถึงว่าเราเจริญศีล ก็ย่อมมี สมาธิและปัญญาคอยสนับสนุนอุดหนุน เราเจริญสมาธิก็ต้องมีศีลกับปัญญาอุดหนุนมีปัญญาก็ต้องมีศีลสมาธิอุดหนุน แต่ละแต่ละขั้นตอนเนี้ยมันจะมีทั้งศีลสมาธิปัญญาเพียงแต่ว่าจะมี ข้อใดข้อหนึ่งเป็นตัวเด่น กำลัง รับ บทบาทใหญ่ในในช่วงนั้นในวาระนั้น ทีนี้การที่ เราจะเกิดปัญญา ความรู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งสามารถทำลายอวิชชาและกิเลสทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในชีวิต การที่จะเกิดปัญญาที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนจริงๆนั้น ต้องมีสมาธิ หรือว่าสมาสมาธิเสียก่อนจิตใจก็ต้องอยู่ในภาวะ ที่ พร้อมที่จะเกิดปัญญาได้ คุณสมบัติ ของจิตใจที่ จะเกิดปัญญา ที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์หรือการบรรเทาทุกข์นั้น เรียกว่าจิตใจที่ปราศจากกิเลสประเภทนิวรณ์ ฉะนั้นในการทำสมาธิ เป้าหมายในช่วงแรกก็คือทำยังไงจิตใจของเราก็จะพ้นจากนิวรณ์ ก็ทบทวน สั้นๆโดยสังเขปว่า นิวรณ์ห้าข้อ คืออะไรบ้าง ข้อแรกก็คือการที่ จิตใจของเราจะชอบเพลิน ชอบเพลินกับสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ชอบทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่ผ่านไปแล้วที่เคยชอบหรือสิ่งในอนาคตที่ เรา คาดหวัง แล้วเรานึกว่าจะชอบ จะเป็นเรื่อง จะเป็นเรื่องหยาบจะเป็นเรื่อง ละเอียดจะเป็นตั้งแต่เรื่องความ ความต้องการและความสนใจทางเพศไปถึงเรื่องความ ถึง จนกระทั่งความเพลิดเพลินในเรื่องปรัชญาอภิปรัชญาอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดนี้ เราก็จะให้ชื่อว่ากาม คือ การ ติดอยู่ในกามในที่นี้หมายถึงว่าเพลินอยู่กับสิ่งที่ชอบ ฉะนั้นเรากำลังนั่งสมาธิ เรามานึกถึงเรื่องการ อาหารการกิน ก็เป็น ความ หลงไหลอยู่ในกาม จะเป็นเรื่องก็คิดเรื่อง เรื่องอดีตก็ตามอนาคตก็ตามคิดดูด้วยความสนุกด้วยความเพลิดเพลินจะเป็นเรื่องกีฬาจะเป็นเรื่องบ้านเมืองจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่องถ้ามีตัวชอบอยู่ในนั้นเพลินอยู่ในนั้นใช่ใช่ละ บางสิ่งบางอย่างที่คิดไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย
นำไปสู่สมาธิปัญญา มันเกิดจากความริเริ่มจากฝ่าย
แต่ เราไม่ได้มองที่เนื้อหาของสิ่งที่คิดแต่เราจะดูที่ว่าเพลินอยู่ไหม
คฤหัสถ์ผู้ที่ ต้องการ จะ ฝึกพฤติกรรม ด้วยการ
เพราะว่าถ้าเพลินอยู่แล้วจิตใจจะไม่เป็นสมาธิ
ใช้ ศีลห้าเป็นเครื่องมือ
ซึ่งเราต้องเสียสละ
มันก็ค่อยทำความเข้าใจ
ความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้จากการคิดเรื่องนั้น
ว่า ว่า ศีลแต่ละข้อไม่ใช่ข้อห้าม
เพื่อเราจะได้เข้าถึงความสุขที่สูงกว่า
เป็นข้อฝึกข้อฝึกพฤติกรรม การเจริญสติระลึกรู้อยู่ใน
ข้อที่สองคือความ จิตใจที่อยู่
สิกขาบทแต่ละข้อ
มองอะไรในในในแง่ลบ
เป็น
แล้วจะเป็น
เครื่องมือเป็นกุศโลบาย
มันมีตั้งแต่
ที่เราจะได้รู้ตัวที่จะได้งดเว้นจากบาปกรรม
หยาบถึงความโกรธโมโหหรือว่านึกถึงคนที่ล่วงเกินแล้วเราก็นึกถึงหน้าเขาก็จิตใจเราก็ร้อน
ในชีวิตประจำวัน แต่ก่อนจะถึงขั้นขอศีลก็มี
เป็น หรือว่า มันก็ ละเอียดเข้าละเอียดเข้าอาจจะเป็นแค่ความหงุดหงิดรำคาญเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่เกี่ยวกับคนอื่นก็ได้อาจจะเกี่ยวกับตัวเราเอง ที่ว่า รำคาญใจตัวเองที่ไม่สามารถที่จะทำตามที่เราต้องการจะทำ ถ้าจิตใจของเรามีความอคติ ดูมีความไม่พอใจ มีความ รังเกียจ เป็นต้นนั้นก็เป็นนิวรณ์ข้อที่สองข้อที่สามก็คือความ ความง่วงเหงาหาวนอน ก็เป็นถ้าถ้าระดับหยาบก็สับประงก ถ้าระดับละเอียด หลายคนเนี่ยอยู่ด้วยนิวรณ์ข้อนี้ในระดับละเอียดเชื่อว่าตัวเองสงบ จริงๆก็เป็นความสงบแบบโมหะไม่มีตัวรู้อยู่ตรงนั้น มันก็เพลินเคลิบเคลิ้มไปสบายๆแต่ไม่ใช่สมาธิ มันก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง อาจจะมีผลดีในการคลายความเครียดชั่วคราวแต่ก็ไม่ใช่สมาธิที่เราต้องการ ข้อที่สี่ก็ความฟุ้งซ่าน ก็คงไม่ต้องขยายความมาก แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องความรู้สึกผิด ในอดีตรู้สึกว่าตัวเองไม่ดี เพราะเคยทำอย่างนั้นเคยอย่างหรือว่าสิ่งที่ควรจะทำก็ไม่ได้ทำการการคิดวกวนเรื่องความไม่ดีของตัวเองในอนาคตโดยเฉพาะในแง่ที่ว่าเราไม่ดีเพราะสิ่งที่ไม่ดีที่ได้ทำอันนั้นก็จะเป็นนิวรณ์ที่เราจะต้องปล่อย ข้อที่ห้าความสงสัย ในความสงสัยก็ไม่ใช่สิ่งผิดเสมอไป ก็บางสิ่งบางอย่างก็ควรจะสงสัยควรจะหาคำตอบแต่ว่าถ้าเรา ได้เลือกทางปฏิบัติแล้วเราก็เราก็ชัดเจนว่ากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเกิดความสงสัย ในระหว่างการปฏิบัติเราไม่ต้องไป คิดไม่ต้องไป ปรุงแต่งในเรื่องนั้นสักแต่ว่ารับรู้รับทราบว่าเป็นความสงสัย ถ้าเราจะถ้าเราจะได้วิเคราะห์ในสิ่งที่สงสัยก็ทำในเวลาอื่นแต่ในระหว่างการทำสมาธิไม่ใช่เวลา แล้วก็รู้รู้เฉยๆว่าสงสัย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งเวลาเราทำสมาธิเราไม่ต้องไปบอกว่าอยากจะให้มันสงบอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น เราก็ตั้งเป้าว่าทำยังไงจิตใจของเราก็จะเป็นอิสระจากนิวรณ์ นี่ก็ขั้นตอนแรก ความ มุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะทำเช่นนี้ ก็จะเกิดจากการพิจารณาใน หลาย ประเด็นแต่ประเด็นสำคัญคือถ้าเราสามารถเห็นว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราก็มีปัญหามากมายเพราะกิเลสห้าข้อนี้เกิดขึ้นครอบงำจิตใจของเราบ่อยๆทำให้เกิดความผิดพลาดทำให้เกิดปัญหาทั้งทางภายในและในการสมรรถภาพกับกับคนรอบข้างหลายเรื่อง แต่ถ้าเราเห็นว่าโอ้ถ้าเราสามารถ นำจิตใจออกจากอำนาจของสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตเราอย่างอย่างมหาศาลถ้าเรายอมรับในข้อนี้แล้วก็ ชัดเจนในข้อนี้ก็จะทำให้มีกำลังใจที่จะภาวนา ที่ ยังจะพูดถึงจิตใจที่ ที่เป็นสมาธิที่ ปราศจากนิวรณ์หรือว่า คุณสมบัติที่เราจะพยายามพัฒนา ก็จะจะมองว่ามันมีสองหน้า ทีนี้ขอใช้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยว่า มีคำว่า relax กับคำว่า alert ส่วนมากคนเราเนี่ย